สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิก ช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับนะนะครับต่อกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับ หวยฮานอยชุดรวมนะครับแล้วก็จะเป็นลาวนะครับลาวสตาร์นะครับก็เอาวันนี้นะครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับแฟนๆนะครับลาวสตาร์นะครับซึ่งผมก็เน้นนะครับรูดฟันตัวเดียวนะครับ ก็มานะครับเน้นเด่นหกรูดหกฟันหกนะครับให้ไปเด่นหกเด่นเจ็ดนะครับก็จะเน้นตัวไหนก็มานะครับเนาะตัวเจาะนะครับก็เข้าไปนะครับตัวกลับเนาะหกสอง นะครับห้านะครับเกือบเข้าบนล่างแล้วนะครับนี่แหละครับลาวสตาร์นะครับเรากินเงียบๆนะครับลาวสตาร์นี่นะครับถ้าถูกใจนะครับลาวสตาร์ยังก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ ผลนะครับผลฮานอยพิเศษนะครับออกเก้า สองศูนย์นะครับเก้าสองนะครับ ให้ไปเด่น เด่นเจ็ดนะครับเด่นแปดเนาะนะครับอันนี้หลุดไปนะครับก็ไปเข้านะครับปกตินะครับปกติออก สองแปดห้านะครับเก้าเจ็ดเนาะ นะครับอันนี้ก็มาในตัวกลับ นะครับ ก็ เสียดายเนาะเกือบเข้าบนล่างนะครับ จับไปแปดหกนะครับมาแปดห้าซะงั้นนะครับก็ยังดีนะครับที่ยังเข้าอยู่นะครับ วี ไอ พี ออกสามสี่สองนะครับสามห้า นะครับ วี ไอ พี นี่ก็หลุดไปนะครับนี่เลยครับก็ยังมานะครับก็ยังดีนะครับที่ยังมานะครับน้อยปกติอยู่นะครับบางท่านก็นำไปจับนะครับเฉพาะฮานอยปกติเนาะนะครับก็ สำหรับนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับฮานอยแนวทางเนาะแนวทางฮานอยนะครับในงวดของวันที่นะครับสิบ ห้าสิบหกสี่อ่านะครับใกล้หวยไทยออกแล้วนะครับใกล้หวยไทยออกแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับถ้าวัน วันไหนนะครับมีหวยใหญ่เนาะนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ลงฮานอยนะครับก็แสดงว่าพรุ่งนี้หยุดนะครับวันที่สิบเจ็ดหยุดวันที่สิบหกนี่ก็ มาดูแนวทางนะครับพิเศษนะครับ ปกตินะครับแล้วก็ วี ไอ พี นะครับรวมทั้งสามนอยเลยนะครับหรือจะจับนอยไหนนอยหนึ่งนะครับเลยก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในเด่น สี่นะครับแล้วก็เด่นห้า เน้นรูดฟันนะครับเน้นเน้นเน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับเด่นตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวเลยนะครับก็จะเป็นนะครับในเด่น เด่นห้านะครับ เด่นห้ารูดห้าฟันห้าวิ่งห้านะครับคิดว่าห้าต้องมีนะครับในสามหน่วยนี้นะครับเนาะ จับคู่นะครับก็จะเป็นห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่แปดนะครับก็จะเป็นนะครับแปดคู่ที่ให้เน้นนะครับตัวกันนะนะครับตัวกันก็จะเป็นสี่สี่นะครับแล้วก็ห้าเจ็ด สามตัวนะครับก็จะเป็นสองห้าหนึ่ง เจ็ดสี่สอง ศูนย์ห้าสาม เดเลยครับก็จะเป็นนะครับแนวทางนะครับทั้งสามหน่อยเนาะอ่านะครับยังไงก็ถ้าถูกใจนะครับยังไงลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับหยุดนะครับหยุดหยุดนะครับแต่ตอนเย็นน่าจะลงหวยลาวอยู่นะครับหวยลาวหวยลาวนี่ก็ ขอมาแก้ตัวใหม่นะครับเนาะเสียดายครับไม่เด่นศูนย์แล้วนะครับเนาะศูนย์ เสียดายนะครับจับไม่โดนเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับหวยลาวเนาะลาวสตาร์นะครับที่ออกรอบ สิบห้านาฬิกานะครับสี่สิบห้านาทีนะครับช่วงนี้สูตรก็โอเคอยู่นะครับเนาะนะครับลาวสตาร์นะครับก็หวังว่าวันนี้น่าจะมาอีกนะครับเนาะขอให้มาอีกนะครับผมวันนี้ลาวสตาร์นะครับก็จะเป็นเด่น นะครับเด่นเจ็ดนะครับแล้วก็เด่นแปด เน้นรูดฟันนะครับวิ่งตัวเดียวไปเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็มาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับวันนี้นะครับ ผมก็อาจจะมาสองตัวนะครับแต่วันนี้ที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นเด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดรูดเจ็ดนะครับฟันเจ็ดนะครับแล้วก็วิ่งเจ็ดตัวเดียวแข็งๆนะครับ จับคู่ก็จะเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามนะครับก็จะเป็นนะครับแปดคู่ที่ให้เน้นนะครับตัวกันล่ะนะครับตัวกันก็จะเป็นเจ็ดสามนะครับแล้วก็แปดสี่ สามตัวจะมีสี่เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ สองแปดหนึ่งนะครับนี่แหละครับก็ หวังว่านะครับจะถูกใจกันนะครับหวังว่าจะได้โชคกันนะครับสำหรับนะครับในแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ ฮานอยเนาะในงวดของวันที่สิบหกนะครับเราจะมาเฮงๆรับทรัพย์นะครับก่อนจะหวยใหญ่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับวันที่สิบเจ็ดหยุดนะครับวันที่สิบเจ็ดหยุดนะครับเจอกันอีกทีนะครับทุกหวยนะครับในวันที่สิบแปดนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวนะครับหวยฮานอยนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับรับชมกันนะครับขอให้โชคดีนะครับทั้งหวยไทยแล้วก็ฮานอยเลยนะครับฮานอยนะครับก็แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับใครที่โชคดีแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับอย่าลืมไปทำบุญนะครับเสริมบุญนะครับเสริมดวงเนาะนะครับก็จะได้โชคดีนะครับขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับผมก็ว่าจะหาโอกาสนะครับไปทำบุญที่วัดนะครับเนาะนะครับไปเสริมดวงก่อนนะครับก็หวังว่านะครับ สมาชิกนะครับที่ดูหวยไทยเนาะจะได้โชคกันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ